ไปของผม เพิ่นรถใหญ่มวยไทย
มาอำเภอบุญทลิก ตอนนี้ขากลับ
เอาคนกดติดตามหลาย หลายหลายเลย
เขาเบิ่งของเขา
ขอเบิ่งแต่ที่ของเพิ่นบ่ฮู้จัก คลิปเมียเพิ่นน่ะบ่ฮู้จัก
เขามันใจเป็นหยัง
รู้จักแต่คลิปเพิ่น ที่น้องพยาบาลแคนทอง เราจะจัดคลิป
โอ้ยเขาก็ถอกงามเลย
จัดคลิปเลยอ่อน
เขาก็ถอกงามแม่ม ถ่ายบ่ได้มันคาปลาหยา กำลังถอกใส่น้ำนมเขาเอาจำหนีบ่
บ่ตั้งคลิป
ว่าวเอาติล่ะ
นะ
ว่าวติล่ะ
ตั้งคลิปบ่ได้บ่
ก็ถ่ายวิดีโอธรรมดา
เออไป
ทำคลิปบ่ได้ก็ไปบรรยายเอาเอง ข้างทางให้ยาง ลงสะพาน ล่องน้ำแก่ง มองล่องแก่งมองล่องแก่ง
ลองแกงแกงเอียงแกงหัวกวาง
แก่งหัวกวาง
แกงหัวกวาง
มองล่องแก่งหัวกวางแก่งเขากวาง
แกงหัวกวางอยู่เถอะ
ของมันด้วยกันน่ะละ
เออ
ข้างทางมีแต่ป่ากล้วยงามๆ
ผู้เขียกบ้านแก่งสว่าง
เขาเกต บ้านแก่งสว่าง
คือเขาแก่งสว่าง
เขาเขตบ้านแก่งสว่าง
ประเดี๋ยวเส้นทางจะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านบ้านน้องแปลงแท่นทอง กำลังมาหอด เขียดมันเต้นสว่าง
หนทางแถวนี้ถนนแถวนี้ดีแน่ ป่ากล้วยข้างทางงามแน่
เอากล้วยข้างทาง กำลังไอ้งาม
มาหอดป่ายางของฝรั่ง
ข้างทาง เก่าก็มีนะครับเขียวงาม
โอ้ยเขางามแฮง เขาป่ายางงามแฮง เขาล่องทาง
นี่ละ วิถีชีวิตชาวนานะครับ แต่พอแต่แม่ ปู่ย่าตายายผม ปู่ย่าตายายแล้วครับ
เอ้ยเขางามแฮง
แต่จังว่าเขาหลอกเพลงนะครับ คือครับเขาหลอกเพลง
มีงานหยัง บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านแก่งมีงาน
พยายามเขาก็หลอกเพลงบ้านเฮาก็จำบ้านเฮาก็จะได้ละนะเนี่ยเลย
เออ
เพิ่นร้องเพลงไว้ว่า บ้านเฮาก็จำบ้านเฮานี่ละนะ
เออก็ลองปากมันกว่ามันสิจังหลอกมัว คุณค่ะ
คุณค่าอยู่หินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง พ่ออีแม่คุณค่าเฮ็ดพา สร้าง เป็นหนทางจะมาหากินบ่อดตาย ครับ
ลองได้เท่านี้นะครับ
ลองในสำเนียงนะครับ เพราะว่าไปยืมเพลงเขามาลองนะครับ เพราะเพิ่งมาคือไม่ได้หรอครับ บ้านเฮาจำนี่ละบ้านเฮา บ้านมาแจ้งไว้อะครับเดี๋ยวก็ซื้อบ้านบก
ผ่านบ้านแก่งมาแล้วสิเข้าบ้านบกแล้วบัดนี้
บ้านบกจะมีสองหมู่บ้าน เขาแบ่งครึ่ง บ้านบกเดิมๆ เขาจะเอิ้นว่าบ้านบกคือเก่า บ้านบกแบ่งออกไป
เอิ้นว่าบ้านโนนลำลำดวน
เขาเอิ้นบ้านบกมันแก้วเขาว่า
เขาเอิ้นบ้านโนนลำดวน
โอ้บ่โนนลำดวนเนาะ คำว่าโนนลำดวนนี่ คือเห็นไอ้ดอกลำดวน ยังมันออกดอกแล้วหอมดีเท่าใด ตอนมัน ออกใหม่ๆนั่นน่ะโอ้ยที่นู่นแดงแล้วไปกิน ยอด ใบลำดวน
เข้าเขตบ้านบกล่ะ
ก็เขียนบ้านบอกแล้วจ้า
ถนนหนทางดีแล้วบ้านบกมันมี อัน บ้านนายกอบต. ถนนหนทางก็ดี
จากคนบกไปล่ะไปหาบ้าน หนุ่มไม้ทองคาละ เอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำอยู่
ต้องหาผลตั้งวิดีโอใหม่
จักสิว่ามันทางจักสิว่า
ทางไปหน้า
ยังละ
ถนนหนทางไปหน้า
เรียกว่าที่ครับพี่น้องเอ้ย มันมีจะหลุมจะบ่อ
รถลายแถวนี้
โอ
เข้าเกตบ้านโนนลำดวน
้ เกิดนุ่นลำดวน ฝนตกเย็นไปใหม่ น้ำยังโห น้ำยังขังอยู่ แล้วอยู่บนแก่ง บ่มีน้ำขังในถนนหนทาง แสดงว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
เขตโนนลำดวน
พอมาถึงมันบกฝนตกเยี่ยมนะครับ ตกเศร้าไปแล้ว เมื่อฝนเศร้าไปแล้วฝนหยุดไปแล้วครับ
เริ่มต้นถนนพัง มาโพสถ่ายวิดีโอก่อน
ฟ้าหลังฝน
โอ้ยถนนบ้านหนองแปนเด้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยจะไปส่งใดนี่ ไปเนาะสิมารับผิดชอบถนนเส้นนี้เนาะ เละตุ้มเป๊ะเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยรถจนไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ดินเขาดินดินเขาดิน โอ้ยถนนบ้านหนองแปนเป็นหายแห้งเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ออกหลุมนั่นแล้วก็มาใส่หลุมนี่อีกบัดนี้ <laughs> ส่งรถขนาด สูงสูงเจ้าสูง เป็นถนนหนทางนี่ไฟสิมารับผิดชอบเฮ็ดให้บ้านหนองแปนแน่เนาะพี่น้อง ไผสิมารับผิดชอบถนนบ้านหนองแปนเนาะลงบ่ แต่ละหม่องแต่ละบอนจน หาอันเผารถ แตกเบิดถนนหนทางรถปูนเฮ็ด พี่น้อง
ก็ถึงโคกกลางแล้ว
เบิ่งทีละ ถนนบ้านหนองแปนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยซอยเบิ่งซอยแหน่นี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 ่ ใครสิมารับผิดชอบเนาะองค์กรใดสิมารับผิดชอบถนนบ้านหนองแปนเด้อ บ้านหนองแปนนี่ทางไปลำบากแฮง ถนนเละเบิดนี่ พี่น้องพี่น้องถนนบ้านหนองแปนเละเบิด โอ้ โอ้ มาสิ่งให้เด้อเฒ่าเอ้ย ทั้งทางเละ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อ แทบสิไปบ่ได้มาบ่เป็นแล้วบ้านหนองแปน ถึงแถวนี้แฮ่งลำบากแฮง โอ้ยตะเลียตุนทางบ้านหนองแปน หลุมบ่อก็หลาย ทางจะขี่ขึ้นไหลรถจะขี่จะฟองไหล สงสารรถเที่ยวเด้ซื้อมาราคาแพงๆมา อันเที่ยวถนนห่างๆบ้านหนองแปนนี่ องค์กรใดสิซอยเนาะ องค์กรใดเนาะที่มาเฮ็ดให้เนาะบ้านหนองแปนนี่เนาะเบิ่งถนนหนทาง
นะฮะรถมอเตอร์ไซค์
สิว่าจั่งใดล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ยังไป
มอเตอร์ไซค์ก็ยังหลีกบ่ยากลำบาก
ยาก
สรถใหญ่เฮ็ดจั่งใดเบิ่ง เออยังอัง คักถนนหนทางทางข้างแห้ง มาอันก้อน อันผู้นายใหญ่ๆเพิ่นมาซอยนี่เด้อบ่อน นายใหญ่ๆผู้ใดมี อันนั้นพอได้มาซอยเฮ็ดทางให้เที่ยวแหน่ พ่อแม่พี่น้อง ทางเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเหว สงสารเด้ แต่ละขั้นแล่นรถก็ได้ คักๆเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นคักๆ ซอยกันแช่ซอยกันเบ้า เรื่องถนนหนทางพอได้เที่ยวให้สสให้นายใหญ่ๆมา ซอยแน่ มาเฮ็ดทางให้เที่ยวแน่นายใหญ่ๆผู้ใดเป็นนายกเป็น หยังกะมาเบิงมาแย่งมาตรวจสอบถนนหนทางมันเละแห้งโอ้ดอกเฮ็ดงามแท้ดอกดอกนกโอ้ อบต.มันหน่อยต้องเอานายกแล้วมาเบิงถนนหนทาง เข้าบ้านอบต.สั่นหน่อยๆขอได้ก็ขออยู่ถ้านายกบ่อนุมัติก็บ่ได้คือเก่านั่นล่ะสงสารอยู่ ผู้ใดเป็นอบต.ก็ได้เพราะว่ามันบ่เป็นถนนอบต.มันเป็นถนนอัน ของนายกได้นี่ อบต.โอ้ก่อนทางที่งามเป็นก็ตัวอย่างอันปากน้ำ ก่อนทางมันเละดีเบิดเลย แต่ถนนเละเบิด ไปติมให้อบต.ก็บ่ได้เด็กอบต.รุ่นน้อง รุ่นสุดรุ่นลูกสาวหล่า ต้องรุ่นพ่อคือ นายกคุณจังก็สิดี
นี่ว่าเจ้าถนนมานี่งานเป็นนี่คือว่ารับผิดชอบ
ตกขึ้นมาพี่ เป็นทางคอนกรีตของอบต.ลูกสาวหลาขอมาได้ซ้ำนี่ล่ะ ได้จักกิโลล่ะได้ประมาณ 2-3 โล ของอบต.ลูกสาวหลาเฮ็ดได้ <laughs> ต้องพอที่บ่อนุมัติให้ลูกมาเฮ็ดต่อให้มันฮอดบ้านบกบ้านโนนลำดวน จะสิได้แล่นสะดวกสบาย เป็นทางทหารเก่า แถวนี้มันเป็นทางทหาร โอ้ยเกี่ยวเข่าเลยเว้ยพี่น้องเอ้ยแถวนี้เกี่ยวเข่าออกแล้ว เข่าลง ขึ้นมาแถวนี้ทางสะดวกมันเป็นทางอบต.เฮ็ดให้ ทางนายกบ่ทันได้ <laughs> ได้แต่ทางอบต. เป็นคอนกรีต ข้าวเหลืองเบิดแล้วเด้อ นาเฮาเหลืองแล้วบ่ข้าว มันยังเขียว ตาดิเกี่ยวบ่น้อ ข้าวนาเจ้าของ หลุมเป็นบ่อ